สวัสดีค่ะ พี่กระต่ายจากเพจญี่ปุ่นย่อยง่ายเองนะคะ คลิปนี้เรามาดูคำว่าตำรวจในภาษาญี่ปุ่นกันค่ะ คำว่าตำรวจในภาษาญี่ปุ่นมีหลายคำมากเลยค่ะ ที่เราจะเจอได้บ่อยๆ ก็คือ สาม คำนี้ คำที่หนึ่ง เคซัตคัง คำที่สอง เคคัง เจอได้ในหนังสือเรียนมินนาโนะนิฮงโกะเล่มสาม บทที่ สามสิบเจ็ด และคำที่สาม เคซัตสึ เจอได้ในหนังสือเรียนมินนาโนะนิฮงโกะเล่มสาม บทที่ สามสิบสาม ค่ะ ทั้งสามคำนี้แปลว่าตำรวจ หรือเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ว่าเขาต่างกันยังไง ตามมาดูกันค่ะ คำแรก เคซัตคัง เป็นคำที่ระบุเจาะจงถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยค่ะ พูดถึงคนที่ประกอบอาชีพเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยตรงเลย ถ้าเทียบกับภาษาอังกฤษก็จะใกล้เคียงคำว่า police officer ค่ะ ซึ่งคำว่า เคซัตคัง มักเป็นคำที่ใช้อย่างเป็นทางการค่ะ ส่วนมากจะพบในงานข่าวหรือในงานด้านสื่อสารมวลชน คำที่สอง เคคัง ก็หมายถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นคนเหมือนกับคำว่า เคซัตคัง เมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ แล้วเขาก็เป็นรูปย่อของคำว่า เคซัตคัง อีกทีหนึ่งค่ะ คำว่า เคคัง ถ้าเทียบกับภาษาอังกฤษก็จะใกล้เคียงคำว่า police policeman หรือ cop คำที่สามค่ะ เคซัตสึ จะเป็นคำที่มีความหมายกว้างกว่าอีกสองคำก่อนหน้านี้นะคะ กล่าวคือ หมายถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นคนก็ได้ หรือหมายถึงสถานีตำรวจก็ได้ค่ะ ถ้าหมายถึงสถานีตำรวจ เขาก็จะย่อมาจากคำว่า เคซัตโช อีกทีหนึ่งค่ะ มีแถมอีกคำหนึ่งนะคะ คือคำว่า โอมาวาริซัง คำนี้หมายถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นคนค่ะ แต่เป็นคำที่ไม่เป็นทางการมากนัก สื่อถึงตำรวจที่ดูแลสอดส่องความปลอดภัยตามบ้านเรือน และสถานที่ต่างๆ เวลาที่เราไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นอาจจะเจอตำรวจขี่จักรยานไปมา หรือเจอตำรวจขี่มอเตอร์ไซค์หรือขับรถยนต์ตามสถานที่ต่างๆ ตำรวจเหล่านี้ก็คือโอมาวาริซังค่ะ ถ้าเราจะแปลนะคะ ก็จะเป็นภาษาง่ายๆหน่อย แปลว่าคุณตำรวจแบบนี้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆที่กำลังสับสนคำว่าตำรวจในภาษาญี่ปุ่นอยู่นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่องญี่ปุ่นย่อยง่าย พี่กระต่ายขอรบกวนกดให้พี่กันคนละหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปออกมาอีกเรื่อยๆค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะที่ดูกันจนจบเลย คลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ฝากติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ